ชีวิตของเขาเนี่ยเริ่มจากการเป็นครูเนี่ยตอนเด็กๆต้องยอมรับเป็นเด็กคนนึงก็เหมือนเด็กทั่วไปนั่นแหละ
อืม
อืม
ครับ
เด็กบ้านนอกทั่วไปเลยครับ
อยู่กับปู่กับย่า
ใช่ครับ อยู่ภูมิปัญญา
ที่จังหวัด
ที่อุบลครับ
อุบล
อืม
ครับ
พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เราเด็กๆเลย
ตั้งแต่จำความได้ก็ปหนึ่งมั้งครับ
ป
ประมาณ
ปหนึ่ง
หนึ่ง
ปหนึ่ง
ปหนึ่งก็ย้ายมามาอยู่อุบลกับปู่ย่าเลยครับ
อ๋
อืม
ค่ะ
ครับ
อเออ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าตอนที่ช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองเขาว่าลำบากจริงๆเนี่ย ลำบากในช่วงที่ตัวเองเรียนมหาลัย
โอ้ลำบากตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่
ลำบาก
ตั้งแต่เด็ก
ครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
ยังไงบ้างครูเต้ยตอนนั้นอะ
คือตั้งแต่จำความได้ก็ชีวิตลำบากเลยเหรอ
ครับ เพราะว่าที่บ้านก็ทำทำนาเป็น
ค่ะ
อ่าเอาเป็นชาวนา
เป็นเป็นชาวนาใช่ครับก็
อืม
ปีหนึ่งก็จะมีรายได้แค่ครั้งเดียวครับ ก็คือก็คือแค่
อ๋อ
เก็บเกี่ยว
ช่วงช่วงช่วงนาครับ
อืม
อืม
ช่วงช่วงหน้านาอย่างเงี้ยครับหน้าทำนาอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะแล้วระหว่างตอนนั้นที่เราเรียนอยู่เราทำอะไรเสริมไหมถ้าถ้าเกิดที่บ้านมีฐานะที่
ครับผม
พอครับ
ไม่ดี
ตอนโตขึ้นนะครับก็แบบช่วงประมาณมต้นครับ
อืม
ค่ะ
เริ่มเริ่มแบบลงกรุงเทพครับ
อืม
เอามา
อืม
ช่วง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 ปิดเทอมครับ
กรุงเทพ มาทำอะไรลูก
ค่ะ
มาแบบทำโรงงานเย็บผ้าบ้าง
อ๋อ
อืม
เป็นเด็ก
เหรอ
อ๋อ
เสิร์ฟเป็นไอ้อะไรพวกนี้ครับ
ก็ต้องหารายได้เสริมแหละนะ
ใช่ครับในในในช่วงปิดปิดเทอมครับ
เพราะว่าช่วงเรียนมันต้องมีค่าใช้จ่ายนี่เวลาทำงานกลุ่ม
เออ
มีครับ
ต่างๆนานามันมีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเอาง่ายๆก็มาทำทุกอย่างเนี่ยแหละ ไปโรงงานเย็บผ้าหนูก็เคยทำแล้ว
เคยทำครับ
จำได้ไหมเคยทำอยู่แถวไหน
น่าจะแถวโชคชัยสี่แถวนู้นครับ
แถวโชคชัยสี่ที่เขาเย็บตุ๊กตากันใช่ไหมลูก
ครับน่าน่าจะแถวนั้นครับ
น่ะ
อ๋อแถวตลาดแถวตลาดโชคชัยสี่
มัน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 มีมีโรงงานเยอะแถวๆนั้นครับแต่จำไม่
มีโรงงานเยอะ
อ๋อ
ได้มันนานมาก
มานานแล้ว
ครับ
ก็คือมาทำแค่ช่วงปิดเทอมเท่านั้น
ทำมาหมดแล้ว
ใช่ครับแค่ช่วงปิดเทอม
เสร็จก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็กลับบ้านไป
ได้ก้อนหนึ่งครับก็เป็นหลักหมื่นนะครับสำหรับบ้านนอกมันก็ใช้ได้ใช้ใช้ได้เยอะนะครับ
เฮ้ย เยอะนะเออเยอะเหมือนกันนะ
ก็ได้เป็นหมื่นเหมือนกันเนาะ
ครับ
เป็นเดือนนั่นเหรอ
มาทำมาทำกี่เดือนลูก
มันก็หยุดมีนาจนถึงพฤษภานะครับก็ประมาณสองสองเดือน
สาม
สองสาม
สามเดือน
มี
เดือน
ครับ
นาเมษาพฤษภาปิดเทอม
ใช่ครับ ครับปิดเทอมครับปิดเทอม
ก็ได้เป็นก็หมื่นก็ตกเดือนละสามสี่พันอะ
ก็โอเคอะ ก็โอเคก็ได้อยู่เนอะ
ครับใช่ครับประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมฮะ
เออ
พาร์ทไทม์สำหรับเด็กครับ
อืมมีเงินกลับบ้านอะ
อืม
อืม
เนาะตอนนั้น
ครับใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าบางช่วงถ้าไม่ทำงานเนี่ยไอ้คำว่าปีไหนเนี่ยนามันไม่ดี
ข้าวไม่ดี
ครับ
อันนี้คือเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยป
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ีไหนทำนาไม่ได้ค่าปุ๋ยแพง ราคาข้าวตกต่ำ
ครับ
ปีนั้นก็ไม่ได้กินอย่าใช้ก็ว่าไม่มีข้าวไม่มีข้าวจะกินเลยจริงๆนะฮะ
ก็ก็น้อยเลยล่ะครับน้อย
ค่ะ
เป็นยังไงลูก
น้อยครับ ก็อย่างข้าวใช่ไหมครับก็จะแบบแบ่งไว้กินบ้างแบ่งไว้ขายบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ถ้าถ้าปีไหนที่มันราคาไม่ค่อยดีก็ก็จะเหลือเงินมามาต่อยอดได้น้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมแต่ว่าอย่างน้อยๆก็มีข้าวสวยกินอะแต่กับข้าวไม่รู้หาเอาตามนา
ก็ลำบากครับ ครับแต่ว่าก็กินปูกินนากินกบเขียดน้ำทงหน้าครับ
ก็คือก็คือจับในในนาที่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 เราทำนาอยู่อะครับพวกปลาพวกกบพวกอะไร
ครับใช่ครับ ครับกินกระปอมกินอะไรอย่างเงี้ยครับกินครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มันก็คือกินอาหารที่เราเราเป็นวิถี
ก็วิถีชีวิตชาวบ้านอะเนอะ
ครับวิถีชาวบ้าน
ชาวบ้าน ไปจับปองจับปลาเอา
อืม
ครับ
อืม
ต้องยอมรับฮะว่าเด็กคนนี้คำว่าลำบากมันก็เคยลำบากสุดๆเยอะแต่ก็มีความสุขกับความว่าลำบาก
ครับ
ปู่ย่าเลี้ยงมาดีมาก
ก็ดูแลดีครับดูแลดีครับถึงถึงถึงจะไม่ได้มีแบบเท่าคนอื่นแต่ก็ ก็
เขาให้ความรักเราอะเนอะเขาดูแลเราอย่างดี
ใช่ครับครับได้ความรักความอบอุ่นจากครอบครัวครับ
อืม
ครับ
แต่จำได้ว่าไอตอนที่เราช่วงปิดเทอมมาทำงานกันเนี่ยจำได้ว่าอาชีพที่ทำเงินให้เราได้ทิปหนักสุดเนี่ยคือเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟแล้วก็ผมมาเปิดหมวกด้วยครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเล่นดนตรีเปิดหมวกเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับมีกีตาร์ตัวหนึ่งผมก็ไปนั่งที่ตลาดนัดครับ
เออ
อ่า
เออเออ
ก็วางกระเป๋ากีตาร์แล้วก็เล่นก็ได้วันหนึ่งก็หกเจ็ดร้อยครับ
โอ้
โอ้โหเยอะนะ
โหเยอะนะ
เยอะครับเยอะครับ
หนูก็มีเงินกลับไปให้ปู่ย่าได้ละ
ครับใช่ครับตอนนั้น
ไปหมื่นสองหมื่น
ใช่ครับก็ได้ได้ซื้อคือคือคือผมจะเป็นคนที่ไม่กล้าขอของครับไม่ไม่
แล้ว
ฮะ
เคยขอโทรศัพท์ไม่เคยขอคอมไม่เคยขอรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออ
คือเราจะทำงานเก็บทำเอาเองครับเพราะว่าเราเราครับเรารู้ว่าที่บ้านเราไม่มีเราก็
ทำด้วยตัวเอง
เราก็จะเก็บ
โอ้โหตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะที่เริ่ม
เก็บทำเอาเอง
เออ
ทำงานอย่างเงี้ยจนมีเงินเก็บ
น่าจะ มสามมสี่นะครับเริ่ม
มสามก็เริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มปิดเทอมแล้วก็ลงกรุงเทพนะครับ
อ่ะแต่ แต่พี่ถามย้อนกลับไปหน่อยเอามาเปิดหมวกก็แสดงว่าเราก็ต้องร้องเป็นเล่นดนตรีเป็นไปเรียนมาจากตรงไหนคะหรือต้องเรียนที่มหาโรงเรียนเนี่ย
คือ คือถ้าครูสอนผมจริงๆคนแรกก็คือเพื่อนของพ่อครับ
อ๋
อ๋อเพื่อนพ่อ
ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพ่อเขาสอนเขาสอนสองคอร์ดครับ
อ ครับ
พอเสร็จแล้วผมก็ได้กีตาร์เป็นของขวัญวันเกิดช่วงผมอยู่ป
ฮะ
.สี่ ครับ
อ่า
เออ
แล้วก็หัดเล่นกีตาร์แล้วก็หัดแต่งเพลงมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ฮะ
อ๋อเหรอ
ครับ
พรสวรรค์ล้วนๆอย่างนี้เหรอ
แต่แต่
มันก็น่าจะเป็นพรแสวงเราด้วยครับเพราะเพราะเพราะว่าเรา
พรแสวง
เรา เราเล่นมันทุกวันนะครับ
ฝึก
อืม
ฝึกมันฝึกมัน
โอ้
อยู่กับมัน
ด้วยครับใช่ครับไม่ใช่แบบเราอันนี้ครับ
ไม่ได้มีใครสอนเป็นกิจลักษณะเลยฝึกจากตัวเอง
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะสมัยแต่ก่อนมันจะมีหนังสือเพลงที่มีคอร์ดใช่ไหมครับ
อ่าอ่าจำได้
แล้ว
อ่า
จำได้
ก็ฝึกซื้อมาไอ้เล่มละห้าบาทที่เขามาขายตามโรงเรียนครับแล้วก็มาฝึกเล่นครับ
เออเออเออ อ๋อ
เราก็เริ่มจากการแบบฮัมเพลงทำนองคนอื่นมาแปลงเนื้อเล่นทำอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเกิดเป็นเหมือนความเคยชินเราก็เลยเป็นการแบบแต่งเพลงได้อย่างเงี้ย
อืมอืม
ฮะ
ก็คือแต่งตั้งแต่ตอนยังเรียนหนังสืออยู่
อ๋อ
เด็กๆเลยอ่ะ
ด้วยซ้ำไป
ครับเพลงแรกที่แต่งได้ก็ตอนป .หก นะครับ
โอ้โห
ครับเริ่มแต่งเพลงได้
ปหกแต่งเพลงแล้ว
มหนึ่งนี่เขาบอกว่าในที่มหนึ่งเนี่ย ครูเต้ยบอกเลยชีวิตตอนเรียนปีหนึ่งเนี่ย
เออ
อืม
มัน
เรื่องเงินนี่คือหนักสุดเลย
ลำบากสุดเลย
โอ้โหลำบากครับ
ทำไมอ่ะ
คือ มันต้องใช้เงินเยอะนะครับทั้งค่าน้ำมันค่าหอ
อืม
อืม
ค่า กินค่าใช้ต่างๆนะครับซึ่งซึ่งที่บ้านให้ผมตอนนั้นอาทิตย์ละประมาณ
อืม
หกเจ็ดร้อยนะครับอาทิตย์หนึ่ง
โอ้โหมันจะพอได้ไงเนอะอาทิตย์ละหกเจ็ดร้อย
ครับเพราะว่าถ้า
แต่เขาก็มีให้แค่นั้นอ่ะถูก
ครับ
เออ
ต้องไหม
แล้วแล้วแล้วเราเราเรายืมไอ้กกยศครับ
เออกู้
อ่า
จ่ายจ่าย
อ่า
ยืมทุนกู้ยืมกยศ
กู้ยืมใช่ครับเขาก็จะมีเดือนหนึ่งให้ผมจำไม่ได้ว่ากี่พันครับเดือนหนึ่งที่ให้มา
อืม ก็เขาจะให้หนูมีเขาต้องไปกองทุนกู้ยืมกยศ
อืม
ใช่ครับ
เขาก็ให้เป็นพันอยู่แล้ว
ใช่ครับต่อต่อต่อเดือนแล้วก็มีค่าเทอมที่เขาที่เขาช่วยจ่าย
เขาช่วยมา
ตอนมหา
ใช่ครับ
อ๋อ
ลัย
ตอนมหาลัยครับลำบาก
ปรากฏปีหนึ่งเขาบอกเหตุการณ์หนึ่งที่จำได้แม่นจริงๆเลยคือตอนปิดเทอมปีหนึ่ง เรามีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง
ครับ
มันหาย
มอเตอร์ไซค์เก่าๆเลยครับเป็นรถคลาสสิกเก่าๆครับหายครับ
โอ้ ค่ะ
อืม
ตอนนั้น
โดนขโมยอย่างเงี้ยเหรอ
ชีวิตแย่แย่มากครับโดนขโมยครับ
มันแย่ขนาดไหนลูก
ผมต้องปั่นจักรยานไปมหาลัยครับ
อ๋อแล้วไกลไหม
แล้วมันไกลกันไหมที่อยู่กับ
มันก็เกือบสิบโลนะครับ
อ๋อต้องปั่นจักรยานวันละสิบกิโล
โอ้ก็หนึ่ง
ใช่ครับ
ไปเรียนมหาลัย
ครับแต่ว่าที่จริงมันก็เคยชินครับตอนเราอยู่ประถมเราก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียน
อืม
ครับ
เออ
แต่ว่าจักรยานไม่ใช่จักรยานตัวเองด้วยนะจักรยาน
แต่แต่ จักรยานเพื่อน
ยืมเพื่อน
เพื่อนยืมมาด้วยนะ
ใช่ครับ
เออ
มันก็เกิดความเกรงใจกับอะไรหลายๆอย่าง
เราก็เลยแข็งแรงเลยไง
อืม
อาจจะใช่ครับ
ก็เลยเก่งเลยนะ
<laughs> ก็น่าตรงนั้นแหละแข็ง
<laughs>
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสด